สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องสจ.แคราย Channel นะเว้ยวันนี้พามาดูเลยบอกว่าโคตรสุดเลยคันนี้เพิ่งปั้นเสร็จประมาณ 2 วันได้ไหมพี่นะอันนี้บอกเลยว่าแต่งไปประมาณ 500,000 ลดอีก 200,000 ก็เอาง่ายว่าเจ้าของหมดไปประมาณ 700,000 เลยคันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันว่าหล่อขนาดไหนนี่จอดอยู่ตรงนี้แล้ว เมื่อกี้ไปดึงตัวมา เมื่อกี้เขากำลังเช็ดอยู่ในงานบอกพี่ขอถ่ายหน่อยโอ้โหอดใจไม่ไหวเลย นี่เลยฮะ เจ้า All New นะฮะ350นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งปั้นเสร็จเลยนะครับ นี่ดูคร่าวๆประมาณนี้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวเราเชิญเจ้าของกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้แสงแม่งเริ่มจะหมดแล้ว เดี๋ยวเชิญเจ้าของรถเลยครับ โอ้โห นี่เลย หล่อด้วย นี่ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อแบงค์
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่แบงค์มาแนะนำหน่อย คันนี้ทำอะไรไปบ้าง จากสำนักไหนบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเริ่มจากหน้ารถดีกว่า นี่เลยโหหล่อมากเลยฮะ หน้ารถเลยนะครับ อันนี้เป็นงาน ทำจากนี่ไม่บอกก็รู้เลยว่า JR Carbon
ใช่ครับ
นี่เลยฮะ ก็จัดสภาพไปที่
ที่ศาลายาครับ
อ๋อ ก็คือรถเนี่ยใส่คาร์บอนของ JR แต่ว่ามาจัดสภาพที่พี่อิสระยา อ๋อ โอเค เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆกันนิดนึงนะฮะ ชุดหน้าทำอะไรไปบ้างเนี่ยพี่แนะนำหน่อยครับ ก็ นี่เลยเริ่มจากขาชิวนี่เป็นลายเส้นของพี่อิสระยาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่โดนไปแพงไหมพี่ถ้าอย่างเงี้ย
เท่าไหร่ครับพี่เบียร์3,600
<laughs> ประมาณ 3,600 ขาจับชิวไทเทเนียม
3,500 ใช่ครับ
3,600 โอ้โห แล้วก็เห็นคร่าวๆนี่คือ ชุดคาร์บอนกับชุดสีเป็นคาร์บอนหมดเลย
ใช่ครับพี่
โอ้โหนี้โดนแพงไหมเนี่ย
100,000กว่าๆครับ
คาร์บอนกับชุดสีโดนไป100,000 โอ้โห
ใช่ครับ
ดูเลยฮะ ความหล่อนะครับ งาน JR Carbon อันนี้เขาเรียกว่าผ้าลายนะ ลายสี่ใช่ไหมพี่ ลายสี่แล้วก็ นี่เลยมาแนะนำชุดบนดีกว่า ชุดบนโดนอะไรไปบ้างไหน บอกน้องหน่อยสิ
เป็นปั๊มบนโลโก้แดงครับ
บางบนโลโก้แดง
ครับแล้วก็ชุดแต่งก็เป็นน็อตของพี่อิดเลยครับ
ก็คือพวกชุดไทเทเนียมนี่คือจัดของพี่อิสระยามาหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ ของพี่อิดหมดเลยครับ
โอ้โห
แล้วก็จะมีฝาเด
ฝาเด
ไฟแฮนเดปลอกแฮนเดครับ
โอ้ ก็คือชุดบนเป็นโลโก้แดง
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ตัวปั๊ม FD นี่ไปโดนยังไงมาเนี่ย
อันนี้มีอยู่แล้วครับตอนนั้นซื้อตลาดมา15,000แต่ว่าไม่รวมพวกน็อตพวกนี้ครับ
โห15,000ถือว่าได้มาราคาไม่แรงนะ
อันนี้มันเป็นทองเงินนะพี่ก็เลยราคากลางๆถ้าทองล้วนจะแพง
โอ้โหถ้าทองล้วนตอนนี้ก็ราคา
แทบไม่มีแล้วพี่หายาก
แทบไม่มีแล้วด้วยหายากด้วยเนาะนี่นะต่อไปมาดูชุดล่างดีกว่าโอ้โห หล่อจริงฮะ นี่เลยชุดล่างก็เป็นสี่ pot ซิ่ง
ใช่ครับพี่
โอ้โหแล้วนี่มีวาล์วปลด ของอะไรครับอันนี้วาล์วปลด
สตาร์บี้ครับ
โอ้ชุดนี้นี่โดนไปแรงไหมราคา
วาปลดตัว 9,000 กว่าบาทครับ ใช่ครับแล้วก็ซีพอร์ตซิ่ง ได้เป็นมือสองมาครับ13,000
โอ้โห ก็ชุดล่างนี่ก็จานสตาร์แท้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สี่ pot ซิ่งแล้วก็เป็นวาล์วปลด แล้วก็สายเอิญ หัวเอิญโอ้โห
ใช่ครับ
ชุดนี้นี่ก็น่าจะประมาณ 2-3 หมื่นได้แล้วมั้ยเนี่ยได้ไหม
ครับผม
แล้วก็ล้อเป็นของนี่เลยฮะ
F1 F1 ครับ
F1 Project นะฮะตอนนี้มาแรงสุดๆนะฮะผมก็ขายนะครับซื้อที่ผมได้นะครับล้อ F1 นะฮะสับเดิมอยู่ 11,900 มานี่มาดูฝั่งนี้นี่เลยโอ้โหบอกเลยว่าอยากสุดต้องใส่นะครับนี่เลยฮะท่อ SC Moto อันนี้เจ้าของเลือกใช้เป็นม่วงเงา
ใช่ครับพี่
โอ้โหม่วงเงา limited นะครับ ตัวนี้ก็ขายอยู่ 22,500 นะครับสำหรับรุ่น standard นะฮะแต่ว่าได้ข่าวว่าเครื่องทำเครื่องมาด้วยคันนี้
อันนี้สเต็ปลูกใหญ่ครับมันจะ26,500ครับ
โอ้โหทำสเต็ปอะไรมาพี่ลูก
90จากเดิมครับ
90ชักเดิมโอ้โหลูก90เลยเนี้ย
ใช่ครับ
โอ้โหยังโหด แล้วไปทำเครื่องที่ไหนมาพี่
ทำที่อ่านริมบึงครับ
พี่อ่านริมบึงนะครับสเต็ป90ชักเดิมอย่างนี้ก็ต้องมีดูดสดอะไรขอดูใต้เบาะหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
นี่เดี๋ยวดูใต้เบาะดีกว่าเพราะว่าสเต็ปลูก90นี่ก็200บวก นี่ก็เก็บสายไฟด้วยไหมข้างในเก็บครับโอ้โหหล่อจัด
ใช่เก็บสายไฟ เก็บสายไฟ ต้นพระราม2
ทำสเต็ปลูก90ชักเดิม
ใช่
โดนไปประมาณเท่าไหร่
อันนี้เป็นก้านอิตาเลียน RP ครับโดนไปประมาณ 50,000 ปลายๆครับ
โอ้โหเป็นการจะเลี่ยนด้วยที่มันบอกว่าหายากๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหแบบแพงแพงพอๆกับทองเลยใช่ไหมก้านอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> โอเคสเต็ปลูก90โดนไป50,000กว่าบาทโอ้โหแต่รวมๆเขาบอกว่าแต่งไปประมาณ500,000นะเว้ยคันนี้ไม่รวมราคารถนะต่อไป
ใช่ครับ
ปั๊มล่างเป็นของ ปั๊มด้วงใช่ไหม
ด้วงครับ
โอ้หล่อจริงๆนะฮะและนี่ก็เป็นงานของพี่อิสระยาใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่ใช่
หล่อมากเลยอ่ะ อันนี้ดูที่อื่นก็ไม่มีขายนะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแม็กรถเลยนะ แล้วดูความเนียนของนี่ ที่ผมอยากให้ดูเลยคือเขาเก็บอ่ะ เปลี่ยนน็อตไทเทเนียมอ่ะยันไส้ในเลยนะเว้ย โอ้โหหล่อจริง
มุดมุด มุดหน่อยมุดหน่อยโหมืดแล้ววะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ได้ ก็ประมาณนี้ดูคร่าวๆดูคร่าวๆเพราะว่าเรามากันตอนเย็นแล้ว
แท่นเครื่องแท่นเครื่องยาแท่นเครื่องอ้าว
โอ้
อ่ะ
นี่ข้างล่างเขาเปลี่ยนยันนะนี่เลยนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขาตั้ง เป็นขาตั้งไทเทเนียมด้วย โดนมาแพงไหมพี่ขาตั้งอ่ะ
เกือบหมื่นครับ
ขาตั้งเกือบหมื่นสองฝั่งหรือว่าเหลืออันเดียวพี่
ขาตั้งคู่ 9,800 ครับขาตั้งเดียวน่าจะ 3,000 กว่าบาทครับ
โอ้โหนี่ฮะขาตั้งอย่างเดียวโดนไปหมื่นกว่าบาทโอ้โหธรรมดาที่ไหน นี่เลยแล้วก็ต่อมาเป็นหูนี่ต้องเป็นงานพี่อิฐเหมือนกันใช่ไหมพี่
อิดสารยา
โอ้โหก็คือว่าไทเทเนียมน็อตไทเท คือร้านพี่อิฐเลย แล้วก็ประกอบรถที่ร้านพี่อิฐด้วยไหมพี่อันเนี้ย
ประกอบที่ร้านนี่ครับ
โอ้ อย่างนี้แพงไหมพี่เนี่ยผมว่าครอบจานไฟนี่แทบจะไม่มีเจ้าอื่นทำนะแบบเนี้ย
ประมาณ
6,800
โอ้
6,800ใช่
6,800ก็คือไม่รวมสาย
ไม่รวมสาย
ตั้งหากเอาง่ายๆว่าชุดเนี้ยมาเนี้ยหมื่นกว่าบาท
ใช่
สายนี่ก็3-4-5 พันแล้วมั้งเนี่ยสายอ่ะ
4-5,000 หัวแท้ด้วย
โอ้โหอย่างสุด
ได้พี่สายสองเส้นเนี่ยพร้อมหัวพี่อิดเขาคิดมา10,000
โอ้โห
หัวแท้ด้วยหน้าหลัง
เอาง่ายๆว่าชุดนี้ประมาณ12,000ไม่รวมฝาแข้งด้วยยังไม่รวมน็อตอีก
อ่า อ่า
โอ้โห เอาง่ายๆว่าถ้าจะเอาสภาพเนี้ย500,000ต้องมีกูบอกเลยนี่โช้คหลังก็จะเป็น Öhlins นะตัด400มิลฝาน้ำเงินนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ขายอยู่นะครับ 27,900 นะครับสั่งที่ผมได้
ขายแล้วครับ มีไทยอินเก่งนะคนนี้
<laughs> นี่ บอกเลยว่าโดยรวม โคตรหล่อเลยนะครับคันนี้ อันนี้ผมขออย่างสุดท้ายเลยเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้ว ขอฟังเสียงหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเบิ้ลปุ๊บแล้วเราเอาออกจากปั๊มเลยตอนนี้เราอยู่ในปั๊ม อันนี้จะเปิดท้ายเบาะได้พี่เดี๋ยวเผื่อ เอาละ เดี๋ยวพี่เขาสตาร์ทรถให้ฟังนะครับโอ้โห แล้วดูไฟ โอ้ย รถมันหอบรถมันหอบนะ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้ครับ หอบแล้วเดี๋ยว ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวดับเครื่องก่อนโอเคประมาณนี้นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่แบงค์
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับที่ วันนี้คือจริงๆคันนี้เพิ่งจัดเสร็จเลยประมาณ2วันเนาะเพิ่งทำเสร็จก็ขออนุญาตเจ้าของรถคุยกับพี่แอดมิน JRCarbon บอกเฮ้ยมีรถคันนึงอยากให้ถ่าย ก็เลยมาดูตัวจริงเลยวันนี้มาที่ตลาดพูนทรัพย์นะครับก็เดี๋ยวคันนี้จะเข้าไปโชว์ในตลาดเนาะ
ได้ครับพี่
ก็ใครก็ไม่น่าทันแล้วแต่กว่าคลิปจะออก <laughs> ก็วันนี้ขอบคุณพี่แบงค์อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เอารถมาให้เราได้ชมกันได้ถ่ายกันนะครับ กับเจ้า All New Forza 350 ตัวนี้นะครับ ก็เต็มระบบเลยจัดไป 500,000 กว่าบาท รวมของแต่งรวมรถนี่โดนไปประมาณ 700,000 บวกๆนะครับ เกือบ 8 ได้ไหม
เจ็ดนิดนิดพี่
นี่ <laughs> เจ็ดนิดๆเพราะว่าแม่บ้านยืนอยู่ข้างหลังเลยบอกเยอะไม่ได้ ก็เจอกันใหม่ EP ต่อไปกับสจแคล Channel นะครับ วันนี้ก็ได้มาถ่ายตัวจริงคือแม่งโคตรหล่อจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากจะจัดสภาพแบบนี้นะ ทักหาผมได้เลย เดี๋ยวผมจัดให้ <laughs> ขายของ ก็เจอกันใหม่วิดีโอไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย